วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมเข้ามาดูบรรยากาศการเตรียมงานลอยกระทง สมมาบูชานาค ของรั้วมอดินแดงครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เราไปชมบรรยากาศเลยครับว่าได้มีการเตรียมความพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ ไปชมครับ นี่คือบึงสีฐานครับ ทำเป็นลานสำหรับให้ ประชาชนนักท่องเที่ยว ที่จะ ลอยกระทงครับ ขณะนี้ก็มีการเตรียมสถานที่ เตรียมทุกอย่างเพื่อให้เกิดความพร้อมครับ ในการที่จะอำนวยความสะดวก เรื่องของความปลอดภัยของผู้ที่จะมาร่วมประเพณีลอยกระทง ประดับประดาด้วยธงทิวสวยงามครับ ทั้งบนและ ด้านข้างของถนน ทั้งคุ้มศิลปะวัฒนธรรม และถนนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่รั้วมอดินแดงแห่งนี้ครับ นี่เป็น คุ้มศิลปะวัฒนธรรมครับ ส่วนบริเวณนี้ก็คือ กระทงบกครับ กระทงบกนี้ทำขึ้น จากงานฝีมือล้วนๆเลยครับ สีสันหลากหลายดีครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ กระทงบก ไม่ได้ลอยในน้ำแล้วครับ กระทงบกครับ อยู่บนบก และพี่น้องประชาชนที่สนใจอยากจะมาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เริ่มลอยพรุ่งนี้ครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนศกนี้ครับ